สวัสดีครับ อยู่กับผมครับแจ็ค JAP นะครับวันนี้อยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะครับตัวนี้บอกเลยว่า rare item ขับ 4 นะครับเป็นตัวเครื่อง 3,000 LS เกียร์ออโต้นะครับหายากมากๆ สภาพโคตรสวยเลยเดี๋ยวเราให้ดู กว้างๆอย่างนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันครับว่าสภาพต่างๆเป็นยังไงบ้างไปครับ ด้านหน้านะครับไฟหน้าใสปิ๊งเลยนะครับเราจัดการล้างให้ใหม่เรียบร้อยกระจังหน้าเงาสีเก็บมาแล้วรอบคันสีดำทำไมถึงต้องเก็บรอบคันเพราะว่ามันจะมีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บเป็นชิ้นๆลูกค้าก็ไม่จบอีกเราไล่ให้รอบคันเลยสีสวยมากนะครับยางดูนะครับมิชลินดอกเต็มๆนะครับใช้ได้อีกยาวและที่สำคัญนะครับคันนี้เครื่อง 3,000 มีการ map มานิดนึงตอบสนองต่ออัตราเร่งเท้าคุณเหยียบไปนี่พุ่งพุ่งทุกดอกนะครับบอกเลยว่าพุ่งทุกดอกบันไดข้างมีมาให้มือจับโครเมียมกระจกข้าง มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับดูรอบคันนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับตัวแม็กตัวยางเนี่ยเป็นมิชลินหมดเลยเจ้าของดูแลดีแน่นอนนะครับมาดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับด้านท้าย นะครับไฟสวยอะไรก็สวยนะครับแม็ก liner ดูไม่เคยทุกของหนัก แม็ก liner สวยมากนะครับ ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวนะโอเค ข้ามมาฝั่งนี้กันหน่อยผมพูดเลยว่าให้ 100% เพราะว่าเราเก็บสีมาใหม่ทั้งคันนะครับเพราะว่ารถมันมีค่อนข้างอายุเยอะนิดนึงนะครับก็จะทำให้แบบสีมันอาจจะแห้งบ้างอะไรบ้างเราก็โซโล่เลยทั้งคันนะครับ ภายนอกสวยๆแบบนี้เลยโลโก้ LS อยู่ครบนะครับสำหรับภายนอกนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยในส่วนของโครงสร้างเรารับประกันให้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไม่ต้องเจาะผมบอกเลยว่าน็อตเดิมทั้งคันนะครับไปดูในภายในกันหน่อยนะครับว่าภายในมันจะว้าวขนาดไหนไปครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในห้องโดยสารของเจ้า Isuzu คันนี้นะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยเราหุ้มใหม่ไปแล้วนะครับเป็นหุ้มหนังมาให้นะครับมีแอร์แบ็กในตัวนะครับแอร์แบ็กคู่เลยนะครับแล้วก็ตัววิทยุเดิมโรงงาน เขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์ภายในต่างๆเนี่ยผมพูดเลยว่าคันนี้เดิมสนิทนะครับในส่วนของเกียร์เป็นหัวเกียร์ออโต้นะครับและที่สำคัญเป็นขับ4ด้วยนะครับขับ4ไม่ขับ4ของเจ้า Isuzu D-Max ให้ดูที่คอนโซลตรงนี้จะมีปุ่มนะครับก็ไม่ต้องเป็นหัวเกียร์เราใช้กดปุ่มเอานะครับจะเป็น 4 low 4 high ขับ2นะครับประมาณนี้ในส่วนของสภาพคอนโซลต่างๆผมพูดเลยสวยมากถ้าเทียบกับอายุของเขาแล้วผมพูดเลยว่าคันนี้ มันคือ1ในล้านนะครับ คอนโซลต่างๆสภาพสวยจัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูต่างๆแผงประตูนี่สวยกริบนะครับ insert ให้ดูเป็นจุดๆเดี๋ยวดูข้างหลังกันหน่อยดีกว่าข้างหลังเป็นไงบ้าง เปิดด้านท้ายมาดูสภาพเบาะสิ คือสวยมากนะครับคือถ้าเกิดผมไม่รู้นะผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วผมมองลงไปนะ ผมว่ารถมันแบบเป็นรถที่ดูใหม่มากใหม่มากถ้าเทียบคือแบบรถอายุแบบปี 2 ปี 3 ปีเลยนะเพราะว่ามันดูใหม่จริงๆนะครับพลาสติกต่างๆเนี่ยปกติอายุรถที่มันขนาดเนี้ยพวกนี้มันจะเป็นรอยมันตากแดดมันอบมันร้อนมันแตกมันร้าวคันนี้สวยมากแผงประตูต่างสวยจริงผมพูดเลยว่าสวยจริงๆย้ำเลยครับว่าสวยจริงๆนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง มาเรามาดูห้องโดยสารกันนิดนึง ไม่ใช่ห้องโดยสารห้องเครื่องโถ เปิดมาครับ นี่เป็นไง i-Tech ฝาทองนะครับ แก้มข้างเนี่ย สีเนี่ยไม่เคยทำเลยนะครับแต่มีการแกะบ้างเล็กน้อยนะเราให้ดูด้านหน้านิดนึงแล้วกันนะครับฝั่งนี้นะครับมีการเก็บนะครับ เราจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับมีการเก็บสีมานะฝากระโปรงมีรอยถอดบางๆนะครับคานหน้าเดิมเพจเดิมนี่ เราจะดูยังไงว่ามันมีการแกะไม่แกะนะครับเราก็ดูเพจนี่แหละว่ามันเดิมโรงงานไหมนะครับลักษณะมันจะดูแบบเก่าๆตามอายุของเขานะถ้าปรากฏว่ารถมันดูอย่างนี้แล้วเพจมันดูใหม่กิ๊บเลยอย่างเงี้ยอ่ะให้เราสังหรณ์ใจไว้นิดนึงแต่ฝากระโปรงนะครับเป็นฝาเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับก็มีการแกะมาแต่เป็นฝาเดิมอาจจะมีการถอดทำสีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องกันหน่อยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ โอเคนะครับสำหรับภายนอกภายในห้องเครื่องเราดูให้หมดแล้วนะครับในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหลังนะครับรับประกันเลยเดิมหมดนะครับคันนี้ก็จะมีแกะด้านหน้ามานิดนึงนะครับสรุปกันนิดนึงนะครับ Isuzu D-Max นะครับ4ประตู Highlander นะครับเกียร์ออโต้ขับ4 4 Wheel รุ่น LS นะครับคันนี้ปี 2006 นะครับ ราคาพิเศษไปเลย 349,000 บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ 8,500 ถึง 9,000 บาท 4 ปีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสอบถามข้อมูลนะครับพิมพ์หาเราได้เลยนะครับที่ Line @JAP ออโต้คาร์หรือโทรหาเราที่ 0864956653 รับประกันคุณจะได้รถสวยๆจาก JAP ไปครับ สวัสดีครับ